ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเมื่อบ่ายวานนี้นะคะ โดยเจ้าที่ได้มีการสนธิกำลังร่วมกันหลายฝ่ายค่ะเข้าตรวจค้น 3 จุด โดยเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ค่ะร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ออกปฏิบัติการกวาดล้างนักค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลารวม 3 เป้าหมายค่ะโดยจุดแรกเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 40 หมู่ 2 ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จับกุมนายกันตพงศ์หรือว่านายก๊อตอินตปาระ อายุ 24 ปี พร้อมยาไอซ์นะคะ 581 กรัม ยาบ้า 1,200 เม็ด พร้อมเครื่องช่างอุปกรณ์การเสพ อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ได้ 1 กระบอก ซึ่งขณะเข้าจับกุมนะคะ นายกันตพงศ์ถึงขั้นเสียสติและก็ตกใจกลัวอย่างหนักค่ะ ทั้งออกอาการยกมือไหว้และก็ร้องไห้คร่ำครวญขอให้เจ้าที่ปล่อยตัว จนควบคุมสติตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะถูกเจ้าที่ทำร้ายร่างกาย แต่สุดท้ายก็ยอมบอกของกลางที่ซ่อนทั้งหมดนะคะ และก็ยอมซัดทอดไปยังเอเย่นที่รับยามาขาย เดี๋ยวไปฟังไปดูบางช่วงบางตอนที่เจ้าที่ใช้ปฏิบัติการในการบังคับเมื่อวานนี้กันค่ะ
เจอ
ต้นกับก้น
เจออะไร
ต้นกับ
เจอก๊อต
ต้น
ในบ้านมียาไหม
ไม่มีเลยครับ
ไอ้มีไหม
ไม่ครับ
ยาบ้านนี่ของใคร
ต้องเพื่อนผมครับ
ใครเอามาไว้
เพื่อนผม
เพื่อนเจออะไร
เบียร์
ไว้ตรงไหน
ไม่ทราบมึงเรื่องอะไรไหม
ไว้ตรงไหน
ไม่ทราบ
เรารูปเรือเป็นยาของไอ้ก๊อต
มันก็บอกกับ
บอกว่าเลย
บอกก็
บอกว่าเลย
ของผู้ต้องหาก็คือนายกันตพงศ์หรือว่านายก๊อตค่ะที่ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยซักถามเมื่อวานนี้ขณะบุกรวบตัวภายในบ้านนะคะและก็ยอมให้การซัดทอดไปยังผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆรวมไปถึงที่ซ่อนของกลาง จุดที่ 2 ที่เจ้าที่เข้าไปตรวจค้นและก็จับกุมผู้ต้องหาได้อีกรายก็คือที่บ้านเลขที่ 47/1 หมู่ 2 ค่ะจับกุมนายสมศักดิ์หรือว่านายชูดยูหนูอายุ 29 ปีที่นี่ยึดยาบ้าได้ 570 เม็ดใบกระท่อม 3 มัดและก็รถมอเตอร์ไซค์ 1 คัน แล้วก็สุดท้ายค่ะไปที่บ้านเลขที่ 47/1 หมู่ 2 เช่นเดียวกันค่ะในตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจับกุมนายอภิรัตน์หรือว่านายตู่ยอดแก้วอายุ 29 ปียึดยาบ้านะคะ 160 เม็ดไอซ์ได้จำนวนหนึ่งแล้วก็รถกระบะอีก 1 คันตำรวจและก็เจ้าที่บอกนะคะว่าทั้ง 3 รายเนี่ยพบว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะและก็อยู่กลุ่มกระบวนการเดียวกันที่จะลักลอบค้ายาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ